เป็นศิลปินที่มีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับ Zani และก็ Natthew ล่าสุดก็ได้รับคัดเลือกจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นพรีเซนเตอร์จำหน่ายดอกมะลิ สัญลักษณ์งานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2556 โดยรายได้จากการจำหน่ายส่วนหนึ่งจะทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระราชกุศลค่ะ นอกจากนี้ยังจะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั่วประเทศอีกด้วย ไปดูลีลาการถ่ายโปสเตอร์และ VTR ของคู่นี้กันดีกว่าค่ะ
ใจอยู่ดูแลแต่เธอก็เธอจะมีฉันคอยผูกพันห่วงใยอยู่ทุกวันรู้บ้างไหมว่าเธอคือคนสำคัญ ในหัวใจอยากอยู่ดูแลแต่เธอได้ทำเพื่อเธอไปเรื่องอื่นใดไม่เอาอะไรแล้ว
ผม Natthew นะครับแล้วก็พี่ Zani นะครับเป็นตัวแทนจาก True Fan Asia นะครับได้รับคัดเลือกจากสภาสังคมสงเคราะห์ให้มาเป็นเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสภาสังคมสงเคราะห์ครับ
ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะคะที่เราจำหน่ายนะคะเราจะนำทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระราชกุศลค่ะ
ใช่แล้วก็รายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั่วประเทศด้วยครับ
ใช่ค่ะสำหรับลูกๆนะคะที่สนใจนะคะหรือใครก็แล้วแต่ที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์นะคะสี่แยกตึกชัยถนนราชวิถีค่ะหรือโทรศัพท์นะคะ 023547533 ถึง 37 ค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งง่ายๆ ก็คือไปหาซื้อนะครับดอกมะลินี้นะครับผมได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศเลยครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย สี่แยกตึกชัยหรือที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วประเทศค่ะ